สวัสดีครับผมพาขึ้นพระกระเดาครับเมื่อนี้พระกระเดาเพิ่งเอากระสอบไปปีนขึ้นเอาครับไปเด้อในซุ่มไปเบิ่งเริ่มบานออกแล้วครับ มันเริ่มบานนั่นแหละบันไดปีนขึ้นไปครับปุ่นละลิฟต์ปุ่นละเรื่องหุ่นละเด้อนะครับ ครับ มันถือขึ้นกล้องขึ้นไปว่าไอ้น้ำครับ ถือกองขึ้นไปน้ำพอได้นะครับแล้วก็สอบปุ๋ยเนี่ย ประมาณนี้แหละถุงหนึ่งเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวรอเบิ่งตอนลงเดี๋ยวก็นะครับเนาะอันตรายครับ ถือกองขึ้นไปน้ำจะได้หลายได้หน่อยนะครับเนาะไหนมากระสอบปุ๋ยหนึงครับผมพอได้แบ่งกันกินครับ ลงมาแล้วครับได้ประมาณนี้ละ ใส่เบิ่งใกล้ๆดอกมัน อันใดออกก้อนมันก็สิบานก้อนนะครับ บานแล้วเห็นเด้ออ่ะอันไหนประมาณนี้ครับพอถอเราเด็ดใบอยู่เนี่ยเบิ่งใกล้ๆครับดอกสะเดามันครับกินแซ่บอยู่นะครับอืมลิใบมันอ่ะมาซอยกันลิใบครับ
ทางกำเลยหลวกให้อ่ะทางกำท้ายอ่ะแต่ว่าหยอดจัดให้เข้าไปอ่ะ
อ่าเอายากมันไป
ชอไม่ดีมันปีก้อนยังไงไปแล้วปีก้อนโอ้โหชอ
มันปลายไอ้ปลายกิ่งมันไม่มีที่เกาะถ้ามีที่เกาะแล้วมันก็เอาหมด
ไม่ได้ชอชอ นี่มันยังไม่ยาวก็ไม่รู้มันไหนหรอก
ละ มันจะบานหมดแล้วนะ
เออไอ้ชิมบานมันก็บานเนี่ย
อ่า
เออส่วนค่อยนุเดี๋ยวปีนี้อาชออาจจะดีขี่กายมีก็โคนไหมดีก็ขี่กายอยู่ก็โคนก็จะ
ไม่มีที่ไก่อยู่โคตรอุ้ย ดอกงามอยู่ครับ เลือกเอาเนี่ย เลือกเอาแต่ดอกตุ่มๆมัน
ต้นหลังของแถวนี่ติดเอ็มกระเทยอย่างเงี้ย
ของเราอะนะ
เออ มันเด่นแฮมเลย
เดี๋ยวซื้อมาปลูกอีกหน่อย เสียบไปตรงไหนอีกทีวะ
นี่เดี๋ยวนี้
มันขึ้นง่าย
เออ
แก้ว
แจ๋วเนี่ยครับ
ก็แม่ปูไว้แค่ปีต้องปีเนี่ยนะหมดหยอดแล้วปีเนี้ย
เออ ก็ได้กินครับผม ปีละครั้งสะเดามัน พอได้ไปฝากพี่ฝากน้องครับบ่พอที่ได้ขายหรอกครับ เมื่อวานก็ได้เก็ตกำพอได้แบ่งกันกินครับ ส่วนมันสูง ขึ้นยากครับ
จำพอขาหักตาหักจริงอะผองเก็บไว้ติขาตา
สวยก็ยาก หาใหม่ยาวๆว่าไรมันเมื่อย ต้องขึ้นเอาขึ้นเอาก็ฟ้าฟันก็หมดแดงครับโอ้อืมตุ่มๆครับกินแซ่บอยู่บกขมอีกต่อไปนะครับสะเดาทุกมือเนี่ยตอนไหนขมตัดทิ้งเลย หาซื้อได้ง่ายอยู่ครับพันธุ์สะเดามัน ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปครับนี่ครับ
คือช่วยแล้วสองถุงนี่สองกำลังนี่แจ๋ว
เออแจ๋ว
เออ
อ๋อให้ตาก็เลือกเอาไปกินเลยนะ
อืม
ให้ตาหยิบไปเลยแต่ไม่ต้องไป
พอเลือกเอาไปกินเลย เอาไปลวกเลย
อืมเดี๋ยวมีอะไร
อ่า
นี่มันมันยังไม่ยาว
อืม
มันตรง
ได้ เอาไม่ถึงก็เลยเจออันไหนดอกๆก็เอามาแล้ว
ใบมันยังแบบค่อยรวงเลยนะใบไม่รวงอาจจะชาวจะยาว
เดี๋ยวให้แม่บ้านเขาคัดอีกที่หนึ่งครับคนจะไปฝากหมู่คนที่ทำงาน
ดูว่า เอาอีกก็พอ
ลวกเลย
เออ
ใครก็เลือก
นะครับอืมได้มาประมาณนี้ละพอได้แบ่งกันกินครับผมผักสะเดาผักกระเดามัน นี่ ดอกงามๆครับก็มากินกันครับผม คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเด้อเอาสะเดามาให้เบิ่งอีกแล้วครับผักกระเดามัน แซ่บๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนะ